ก็ต้องบอกอย่างแรกก็คือตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่เราได้มาเขาเรียกอะไรครับ ได้มาแสดง ผลงานของเราที่เราตั้งใจทำมาทั้งเทอมครับก็เป็นโอกาสที่เราได้แสดงความคิดของเราแบบใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยครับผมก็รู้สึกดีใจที่แบบมีโอกาสได้สัมผัสงานแบบนี้ครับผม
ก็คือความรู้สึกที่มีต่องานนี้ก็คิดว่าเป็นงานที่มีประโยชน์ค่ะ มันเหมือนแบบว่าได้ present project ที่เราทำออกมาค่ะ ให้คนอื่นได้ทราบค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ที่จะต้องมา present เนี่ยค่ะ
อ๋อคิดว่ามีประโยชน์ในเรื่องการที่เราได้มีการโชว์ศักยภาพในสิ่งที่เราทำมาค่ะแล้วก็มีโอกาสได้พบผู้ประกอบการแล้วก็ได้แสดงความสามารถให้ทุกคนได้เห็นด้วยค่ะขอตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าแบบไม่เคยนำเสนอต่อหน้าแบบคนเยอะขนาดนี้มาก่อนค่ะ
นักศึกษาปี 4ได้ทุ่มเททำแม้เป็นเวลาวันนี้ดีใจที่ได้เห็นนักศึกษานะคะแล้วก็ได้มาเจอเข้าใจในกระบวนการทั้งหมดที่เราทำมาหนึ่งเทอมแล้ว of Food Innovation คำว่า Food Innovation ความตั้งใจเนี่ยนะคะก็คืออยากจะพัฒนาเด็กๆนะก่อนที่เขาจบออกไปนะให้เขามีมุมมองในการ present นะในระยะเวลาสั้นๆ พูดยังไงให้ฉะฉานพูดยังไงให้เข้าใจใน concept นะคะอีกทั้งนะให้ผู้ประกอบการนะคะมีโอกาสนะจะได้เห็นแววนักศึกษานะคะที่อยู่ในคณะนะคะเพื่อที่ว่า นักศึกษาบางคนเนี่ยอาจจะเป็นที่เหมือนเป็นแมวมองค่ะเป็นที่จับตาว่านักศึกษาคนนี้เนี่ยน่า จะได้รับการไปทำงานด้วยนะคะก็คือเหมือนกับเป็นลักษณะของการที่มาหานักศึกษาเนี่ยไปทำงานด้วยในสิ่งที่ในคุณสมบัติที่ทางบริษัทต้องการ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเด็กคนนี้พูดจาฉะฉานหรือบางคนอันนี้บอกเด็กคนนี้นะทำวิจัยในเชิงของ innovation ได้ดีนะอาจจะไปต่อยอดต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันหนึ่งที่นักศึกษาอาจจะได้งานจากงานนี้ด้วยนะคะวัน Project Day ก็เหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มในการสร้างนะคะ Ecosystem นะคะระบบนิเวศเพื่อทำให้ ความห่างนะระหว่างอุตสาหกรรมอาหารเอกชนนะคะกับ ชาวคณะอุตสาหกรรมอาหารสจลกับนักศึกษาเนี่ยให้มีความห่างน้อยลง ทุกอย่างเป็นวงเดียวกัน ทุกอย่างเป็นโมเมนตัมเดียวกัน ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในแง่ของอุตสาหกรรมอาหารของประเทศ ด้วยนวัตกรรมด้วยงานวิจัยได้ค่ะ
บรรจุอาหารนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะในการคิดค้นนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอ
วันนี้ก็ได้มาร่วมงาน Project Day ในฐานะที่เป็นกรรมการ งาน Project Day ของคณะอุตสาหกรรมอาหารในครั้งนี้จัดเป็นครั้งแรก อยากจะบอกว่ารู้สึกปลื้มใจค่ะ ปลื้มใจแทนนักศึกษาที่เขาได้มีโอกาสออกมาแสดงศักยภาพของตัวเขาเอง เห็นเด็กนะคะเขามีความภูมิใจมากกับชิ้นงานที่เขาทุ่มเททำเป็นเวลา 6 เดือนนะคะ และที่สำคัญมากๆ ได้ให้มีโอกาสเห็นผู้ประกอบการค่ะ ได้เข้ามาสัมผัสถึงศักยภาพของนักศึกษาของเราที่นี่นะคะ อยากขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการจัดงานดีๆในวันนี้นะคะ แล้วก็หวังใจว่าเราคงจะมี Project Day แบบนี้ตลอดไปนะคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่นักเรียนนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยได้โชว์ศักยภาพขึ้นมานะครับมีการทำวิจัยแล้วก็เอามานำเสนอ นะครับว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไปแล้วก็ มีลำดับความคิดมีการวางแผนการทดลองอะไรยังไงแล้วก็นำเสนอออกมาเป็นโปรเจกต์ซึ่งก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่นักศึกษาแต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอออกมาได้ดีครับ
ส่วนสีภาชนะค่ะที่ใช้นะคะอย่างอันนี้ก็เป็นข้าวโพดหวานสีแดงและนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เอามาทำสีนะคะ
ในมุมมองของผู้ประกอบการแล้วก็ตัวผมเองที่เป็นศิษย์เก่านะครับ ผมมองว่าเป็นงานที่ทำให้ผู้ประกอบการกับนักศึกษานะครับที่จะจบ ในปีต่อไปนี้ครับมีความใกล้ชิดกันแล้วก็มีการนำเสนอของผลงานที่มีความน่าสนใจและเชื่อถือได้ครับการที่ทำให้คณะเราสูงขึ้นหรือเติบโตขึ้นเนี่ยมันเป็นผลดีที่กับตัวนักศึกษาเองและก็ศิษย์เก่าเองครับทำให้การทำงานหรือการที่เรียนนะครับประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็ได้ความรู้จากคณาจารย์ แล้วก็จากสถาบันอันนี้ครับให้มีความที่เข้มแข็งแล้วก็อดทน แล้วก็มีความรู้เพื่อไปประกอบอาชีพในวันข้างหน้าได้ครับหลังจากจบการศึกษาครับ
ก็วันนี้ดีใจมากที่ได้กลับมาเพราะว่าเป็นศิษย์เก่าเองด้วย แล้วก็รู้สึกชื่นชมมากๆค่ะกับน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่ทำออกมาได้ดีมาก ทั้งในเรื่องของการทำงานวิจัย แล้วก็ในเรื่องของการ present นะคะในเรื่องของการรูปแบบนำเสนอก็ ประทับใจค่ะ มีหลาย ๆ กลุ่มมาก ๆ ที่ตัวโครงงานเองเนี่ยต่อยอดแล้วก็สามารถที่จะนำไปสู่เชิงพาณิชย์ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นเพียงงานของนักศึกษาป.ตรี ซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็สมบูรณ์มาก ๆ ชื่นชมค่ะ
ทางสูงเนี่ยค่ะก็จะมีค่าทางโภชนาการที่สูงเช่นกันค่ะ ใช้แรงก็คือแรงบวกค่ะ
รู้สึกยินดีครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดงานด้วยครับที่ให้เกียรติเข้ามา ร่วมงานในวันนี้ครับแล้วก็ได้ความรู้เยอะเลยในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆของน้องๆที่ได้ present มาในวันนี้ครับการนำเสนอในความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบการรูปแบบการนำเสนอนะครับว่า ค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ นะครับในการนำเสนอผลงานทางวิทยาศาสตร์ ที่เป็นสิ่งที่เข้าใจยากเนี่ยให้เข้าใจง่ายขึ้นในเวลาจำกัด นะครับทำให้สามารถที่จะ รับรู้พวกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆได้ครบถ้วนภายในเวลาเพียงแค่3นาทีเองนะครับ
สำหรับการจัดงานในวันนี้ก็ถือว่า เป็นการช่วยเปิดโลกทัศน์ให้นักศึกษาเนี่ยสามารถกล้าที่จะออกมานำเสนอผลงานของตัวเองที่ทำมาทั้งเทอมนะคะ แล้วสิ่งที่ได้เนี่ยทุกคนก็จะได้รับรางวัล ได้รับคำชมเชย ได้โอกาส ได้นำเสนอผลงานที่ตัวเองทำมาต่อหน้าสาธารณชน
ก็เท่าที่มาดูเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับ เนื่องจาก ทางผมเองเนี่ยก็มีลูกค้าจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตซอส ในขณะเดียวกันที่เราก็พยายามจะไปหาแหล่งที่จะมาผลิต ปรากฏว่าก็ได้ทราบมาจากว่าโครงการนี้เนี่ย ได้มีการมาแนะนำเรื่องของเครื่องอะไรต่างๆ ซึ่งเข้ามาดูแล้วเนี่ยถูกใจมากเหมาะกับ SME มากนะครับ เวลาที่ผมไปติดต่อกับทางโรงงานต่างๆเนี่ยการผลิตซอสทีนึงอาจจะต้องเป็นเบ้าใหญ่ ซึ่ง ใช้จำนวนค่อนข้างเยอะมาก ในขณะเดียวกันที่นี่นะครับลาดกระบังเจ้าคุณทหารสุดยอดมากก็คือมีเครื่องที่จากใหญ่ๆ สเกลลงมาเล็กๆ จากจะต้องผลิตทีหนึ่งประมาณ 1 ตัน กลายเป็นผลิตทีหนึ่งละทีละ test เนี่ยทีละ 5 กิโลได้ผมบอกมีความสุขมากเลยกับการ test ในจำนวน ผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะออกมาหรือ launch ออกไป เหมาะกับ SME มากกับโครงการนี้ถูกใจเรื่องนี้มากที่สุดเลยครับ พร้อมกับนักวิชาการแต่ละท่านเนี่ย มีองค์ความรู้และพร้อมที่จะให้ช่วยกับผู้ประกอบการมากจริงๆครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เล็กๆอย่างพวกเราแหละครับ
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของงาน Project Day ในครั้งแรกในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอชื่นชมท่านอาจารย์แล้วก็ คณะทีมงานนะครับ รวมถึงน้องนิสิตนักศึกษา แล้วก็ผู้ประกอบการ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ นับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ ทางคณะเนี่ยได้นำเอาผลงานของนักศึกษา แล้วก็ทางคณะอาจารย์นะครับ มาออกมานำเสนอทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสได้รับรู้ได้เห็นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเป้าหมายของการศึกษานะครับของนักศึกษาจริงๆว่าได้ร่ำเรียนในสถาบันการศึกษาแล้วเนี่ยจะต้องเอาออกไปทำงานนะครับ เอาผลงานต่างๆออกไป ใช้ประโยชน์จริงๆ ในแวดวงอุตสาหกรรมอาหาร ได้จริงนะครับ ก็ขอให้โครงการนี้เป็นโครงการเริ่มต้นและก็เป็นโครงการที่จะ สร้าง passion นะครับให้กับน้องๆนักศึกษาได้มีโอกาสประสบความสำเร็จในโอกาสต่อไปนะครับครับขอแสดงความยินดีครับ
มี
สำหรับงานในวันนี้นะคะที่ วันนี้ก็คือลุล่วงไปด้วยดีนะคะจากที่อาจารย์ถาม feedback นะคะจากคนที่มาร่วมงานนะคะไม่ว่าจากนักศึกษานะคะอาจารย์หรือว่าโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะคะก็ทุกคนให้กำลังใจค่ะแล้วก็เชียร์มากว่าดีมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่งานบางคนก็บอกงานอลังการอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วคือสำเร็จเกินคาดค่ะก็จริงต้องขอบคุณเลยขอบคุณทีมงานนะคะทีมผู้บริหารแล้วก็รวมทั้ง นักศึกษานะคะรวมทั้งผู้ประกอบการแล้วก็คณาจารย์นะคะแล้วก็รวมทั้งสมาคมศิษย์เก่าที่วันนี้เนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำให้งานนี้เนี่ยที่ทุกคนมีความเกี่ยวข้องมีส่วนเกี่ยวข้องหมดเนี่ย สำเร็จไปได้ด้วยดีประทับใจจริงๆคือ ทีมงานทุกภาคส่วนทุกคนเลยที่ทำให้งานนี้เนี่ยนะถึงแม้ครึ่งวันเนี่ยก็เป็นที่น่าจะเป็นที่กล่าวขานแหละสำหรับคนที่มาร่วมงานนะคะว่าปีหน้าน่าจะมีอีกนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกหนูก็ได้รางวัล Basic Science Award รางวัลที่ 1 นะคะ พวกหนูนำเสนอในหัวข้อการทำนายคุณภาพไข่ไก่ต้มด้วยภาพความร้อนแบบไม่ทำลายตัวอย่างค่ะหนูรู้สึกว่าเป็นงานที่ดีค่ะ แบบได้เปิดโอกาสให้ เด็กปี 4 ที่ทำโปรเจกต์เนี่ยออกมานำเสนอผลงานของตัวเองค่ะ แล้วก็ได้พบกับผู้ประกอบการหลาย ๆ โรงงานด้วยค่ะ
พวกหนูได้รับรางวัลที่ 1 ด้าน Young Innovator Award ค่ะ ในหัวข้อการเติมแป้งเมล็ดขนุนต่อการผลิตขนมขบเคี้ยวชนิดกรอบพองด้วยเครื่อง Extruder ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ คือมันก็จะเหมาะกับสาย healthy อะค่ะ ซึ่งมันเป็นเทรนด์อาหารในปัจจุบันที่แบบกำลังมาแรงค่ะ
วันนี้นะคะ พวกหนูก็ได้รับรางวัล Best Poster Presentation Award ค่ะ ในหัวข้อเค้กปราศจากกลูเตนเสริมไฟเบอร์จากแป้งกากมะพร้าวค่ะ โดยโปรเจกต์ของเรานะคะ เป็นการนำกากมะพร้าวเหลือทิ้งจากโรงงานผลิตน้ำกะทิมาใช้ประโยชน์ค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญน้องๆนะคะ มาร่วมงาน Project Day นะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่ากดดันหรือว่าเครียดอย่างที่คิดเลยก็ enjoy มากค่ะ แบบว่าสบายๆเลย present ก็ชิลๆเลยค่ะ